ก็เป็นได้ เรามา หาบักบุญชูกัน ก็เป็นได้ เรามาหาบักบุญชูนะครับ บักบุญชูคิดดี้ของเรานอนยัง บุญชูยังไม่นอนครับ บุญชูยัง ซิวๆอยู่บุญชู ไอ้ยะ นักเลงนะวะ มาแม่เสียมาแม่ โอ้ทั้งงาใหญ่ครับ มือนี่ เดี๋ยวเอาดากมาเอาดากมาเอาดากยังไงมานี่มั้ง ว้ายแค่นอันตันเลยฮะ เหมือนตันตะปุ วันนี้ยึดที่ของพ่อมหาจำเริญทองคำ เย้ มีอะไรมีอะไร โอ้ หลบเสาก่อน ไม่ยังเสียไม่ยังเสีย ไม่ยังเสีย บุญชูทำอะไร <laughs> น่ารักเลยครับ น่ารักมากนะ เดี๋ยว เขาจะถอดขาอยู่อีกประมาณสัก 2-3 วันนะให้เขาชินก่อน ให้เขาชินให้เขาชิน นี่พี่เล็กไปแห่งานนะครับแล้วก็ พี่ใหญ่ทองคำก็ไปแห่งานนะ บุญชูว่าไงบุญชู มาแม่มาวะ มาดิมาดิ น่าจริงก็มาดิ ไม่ใหญ่วอเรียกกินข้าวนะ พ่อทองคำไปอุดรกับพี่เล็กนะครับเมื่อวานพาไปซื้อไม้กันสั่น แล้วก็ซื้อไม้กันสั่นมาให้ พ่อใหญ่ทองคำนะ เซ็นไว้ก่อนเพิ่นว่าเซ็นไว้ก่อน หาเงินเดี๋ยวเอามาให้กันว่าซีโอเซ็นซีโอ เซ็นไว้ก่อนเด้อมีเงินค่อยเอามาให้พ่อใหญ่ทองคำเพิ่นว่า แป๊บนึงครับคลิปนี้เดี๋ยวไปเลย บุญชูโอ้น้ำลายเต็มหน้าเลย มาเยี่ยมบุญชูนะครับ โอ้ดากไหมลึงนะหมายความว่าลึงช้างที่อายุเต็มวัยถึงจะออกมานะค่อยๆเห็นนะแต่บุญชูเล่นแค่4 ปีนี่ ว่ากันใหญ่เนาะ เรียกบัวมาเลย เรียกบัวมาวัดเลยนะ พอเลินไล่สดอยู่เดี๋ยวไปพญายเลิน ตัวก็หนางาก็ บาน ติดใจบุญชูสระอูยาวมาก ทั้งไงทั้งยาว ทั้งขาวทั้งรอ แต่เขามีเชื้อสีดออยู่น่าจะได้ เชื้อแม่น่าจะกดไว้นะ ทางแม่นะ ฝั่งทางแม่น่าจะกดไว้นะ เยอะอย่างไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะ พี่บัวงูเขียวไปเลยครับ จากพี่บัวครองแชมป์อยู่นี่เจอ บุญชูเข้าไปนี่ ขอยอมเขาขอยอม เด็กใหม่มาคุมเลยโจโจ ทั้งหัวทั้งงวงทั้ง ตัวนะไม่รู้จะ ไม่มีที่ติเลยนะ สวยมากครับช้าง หางก็สวย โอ้ลืมไปครับ บักบัวเล็บดำครับบุญชูก็เล็บดำนะ นี่มาลุง เล็บเขาดำเป็นวะ
เล็บดำครับ
เล็บดำคือบัวบัวเล็บดำ
เล็บดำกระดานดำ
บัวกระดานดำ
เล็บ16นี่ต่างหาก
เฮ้
เล็บ16ครับ
เล็บ16โอ้มันก็คู่อยู่เป็นบ่
มันก็คุยอยู่ครับ
ช้างส่วนมากเล็บ18
18ครับ
17นี่คือ
มันเป็นขี้แล้วมันไม่ค่อยนี่
เป็นขี้ไม่ค่อยนี่นะแต่อันนี้16อีกบ่
16ครับ
16นี่ หายากบ่
มันก็ไม่ยากปานไหนครับบัวบานเลย
เอาหา ฮะ
บัวบาน
18
18
ครับแต่เกิดมาเห็นเล็บ16จากตัว
ก็มันก็หลายตัวอยู่เลยครับ
ของหลายตัวเล็บ20เด้
10โดนเห็นถึงคือของปลาดาวนี่
ผมกำลังเห็นตรงนั้นแหละ
ยากครับเป็นหลายมือ18ครับ
18นะครับ17ก็เยอะอยู่
ขี้มันหายากเหมือนกัน
ขี้ๆนะ เล็บ16เวลาเราไปซื้อช้างเราจะถาม
บัวบานเล็บดำเล็บ
เล็บดำครับผม
กระดานมันดิ
กระดากระดำครับ
นี่กระดานดำเล็บดำ
เขาจะถามเล็บดำกระดานดำ ดูนั่นดูนี่นะ เวลาไปซื้อช้างนะ คนสมัยก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนิสัย
กินข้าวยังครับนี่
เดี๋ยวกำลังจะไปกินครับผม น่ารักจริงๆ โทรศัพท์หาย บัวบานมีกระดิ่งใส่ไหมล่ะ มีแต่เชือกครับไม่มีกระดิ่งใส่ครับผม มีแต่เชือกคอไม่มีกระดิ่งใส่ตอนนี้ โอ้ใครมาเห็นก็ว่าบุญชู หล่อขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนตัวเล็กๆเขาว่า ไม่คิดว่าจะโตมาแล้ว หนาขนาดนี้เอ๊ะ เอาไปกินกล้วยนี่แบบนี้ครับเฮ็ดจังซี่วะ
ว่าคันได้กินปุ๋ยกิน
หรือว่าเฮา
เห็นไฟเห็นยังไง
อ๋อบ่แม่น มาสร้างนำกันเหรอมั้ง เวลาไปกินหน้าก็อยู่ข้างๆบ่
ครับอยู่
ลุงอยู่ข้าง ญี่ปุ่นสมัยก่อนเงินเดือนแพงบ่ครับ
ภูเก็ตนะ เงิน30,000
เงินเดือน 30,000 นี่คือบ่มีทิปบ่มีหยังเลย
30,000ต่างหากขายกล้วยต่างหาก
โอ้ เนี่ยลบก่อนมีใหม่ละพี่น้อง เดี๋ยว แต่ว่าก็ตกงานมาประมาณจะปีนึงเลยนะครับ
ผมออกไปตุลาเลยครับ
เดี๋ยว
ตุลา62
สอง
ปีหนึ่งแล้ว
อยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวนะฮะ คนเราไปเยอะทนแถวบ้านเราไปเยอะ เพราะว่าเงินเดือนสูงแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูง แพงครับกับเขาจานเท่าไหร่
ข้าวแพงครับ
จานเท่าไหร่ครับ
เขาถ้าบ้านเราก็30อย่างนี้
บ้านเขาเด้
ที่นั่น50 60
50 60
30อย่างนี้เราหายาก เพราะแหล่งท่องเที่ยวไงพวกแขกพวกเขาเยอะ
แหล่งท่องเที่ยวภูเก็ตแล้วตอนที่ออกมานี่เมืองร้างเลยบ่
ซ้ำล่างเลยครับ
เมืองร้างเลย คล้ายๆบ้านเฮาสิเลยบ่
ปิดป้างปิดยังเพิ่นเนาะ เหลือแต่สร้างบน
ห้างกับปิดบ่
ห้างบ่ปิดดอกแต่ป้างเขาปิดนะ
อ๋อห้างไม่ปิดแต่ปางปิด
แล้วภูเก็ตเขาก็อาศัยหมู่ต่างชาตินี่นะ เพราะภูเก็ตเป็นประเทศ
เยอะ
หมู่อังกฤษเลย มันมาเที่ยวหลายซื้อเฮือนซื้อหยังไว้
เดี๋ยวผมไป กินข้าวก่อนนะฮะอยู่ที่ บ้านน้องดาว กินข้าวฟรีครับไม่มีเงินติดตัว ต้องไปรอดูตอนโตว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่า สวยเลยแล้วเนี่ยนาตึบ โอ้โห
แต่พุทธมาก่อนค่อยเอาไปหาบัวบาน
ได้ครับได้ครับ
ช้างมาอยู่ไหมต้องถือสองคนไงคนละข้างไง ทางมันเคยเดินด้วยไงแต่เกิดมาไม่เคยเดินทาง
ผมอยู่ภูเก็ตยังไม่หลับบุรีรัมย์เลย อ๋อ ชู เย่ เป็นความน่ารักของเขานะ คุณชูนี่ ใหญ่ทั้งหน้าตาแล้วก็ใหญ่ทั้งจิตใจ เย่นักเลง โหนคิวใหญ่เอ้ย นี่เนี่ยนี่ โอเคนะเดี๋ยวไปบ้านดาวก่อนสวัสดีครับ